ข้างหลังพอไหมคะ เฮ้ยถือป้ายไอซ์แต่
หลับไปแล้ว
ไม่ถือป้ายไอซ์แต่แบบไม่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 พูดคืออะไร
จ้างมาจ้างมา
ไม่ใช่ฉันไม่เชื่อตอนร้องเพลงเมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้คือจริงๆแล้วเขาถือจนแบบหมดแรง
หมดพลังแล้วหมดพลัง
เอาไปค่ะน้องไอซ์อยู่ไหนขอเสียงหน่อยจ้า เออแค่ที่เมื่อกี้ขอเสียงไม่ส่งเลยนะ อ่ะสำหรับใครที่อยากได้กระเป๋าจากน้องไอซ์นะคะ คำถามนี้ง่ายมากจริงๆแต่ต้องตอบให้ตรง True Vision ของเราสีอะไรคะ อ่ะผิดละ แอบ ยัง อ่าคำถามนี้ก็ไม่ใช่ไอ้คำตอบนี้ก็ไม่ใช่แต่เกือบแล้วเราต้องเลือกเฉดสีที่ถูกต้องค่ะเราเพิ่ง
บานเย็น
คือถ้าจะว่าอย่างนี้ก็เอากระเป๋าไปให้เขาเลยดีกว่าปะไอ้นะ ไม่ใช่บานเย็นมันมีมันมีชื่อเรียก
มาเจนต้า
ไอ้พี่ต้องเปลี่ยนคำถามแล้วล่ะใครก็ได้เอาไปเก็บที่ได้ไหม
หนูอยากเล่นด้วย
เอางี้อ่ะไหนๆคำตอบก็ออกมาแล้วไอ้เกิดเดือนอะไร จริงเหรอนี่เป็นเด็กมิถุนากันหมด อ่ะยากละไอ้เกิดไม่เกิดละเกิดไปแล้ว
เกิดวันอะไรไงวัน
วัน
วันอาทิตย์
เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะมันไม่ได้เขียนไว้ในบัตรประชาชนเธอ ใช่ป่ะเอออ่ะ
กรุ๊ปเลือด
เออกรุ๊ปเลือด อ่ะกรุ๊ปบี
เธอก็เป็น
เธอกรุ๊ปบี
กรุ๊ปบีค่ะ
กรุ๊ปบีนะคะเขาบอกกรุ๊ปบีไม่ค่อยน่าคบเพราะว่าชอบแกล้งเพื่อน
ไม่จริง
เสียงไม่จริงถามก่อนน้องไอชอบแกล้งเพื่อนปะ
โซก็บี
อะไรนะ
น้องไอชอบแกล้งเพื่อนปะคะ
ไม่เลย
พี่ไอซ์เหรอ
ชอบแกล้งครับ
ไม่ฉันฉันว่าเธอชอบแกล้งคนอื่น
จริงปะ
เอ่อถูก
ไม่ใช่ผมว่า
ใช่
ผมโดนแกล้งมาตลอดพี่
ไม่จริง
โอ้
โอ้
จริงไหมโดนแกล้งตลอดเลยนะ
ไปตอบสิ
กา คือพี่เห็นเธอแป๊บเดียวเมื่อกี้หลังเวทีพี่ยังรู้เลยว่า คือก็ยังโดนแกล้งด้วยเลยอะค่ะคิดดูแล้วกันว่ารู้จักกันเมื่อกี้
ผมไม่
น้องก็เป็นคนที่ถูกแกล้งมาตลอด
ใช่
กูเลือดอะไร
บีครับ
เอครับ
ฉันเชื่อแล้วแหละว่ากรุ๊ปบีเป็นพวกชอบแกล้งคนอื่น เรื่องจากเธอสองคนกรุ๊ปบีมีใครเลือดกรุ๊ปบีถือ
แซด
ถือบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้
ก็โต้กรุ๊ปแซดไม่มีนะพี่ว่า อ่ะเงินมันนะ
ตั้งแต่ข้อเมื่อกี้แล้วเนี่ย
มันต้องมีความพิเศษนิดนึงสิ
ทุกเรื่องมันโกหกกันได้นี่
ไม่ได้
อ่า
เธอเธอมีบัตรประชาชน
ทำไม่ได้เหรอ
มีบัตร
เอาเหรอเพิ่งรู้
เลือดกรุ๊ปบี เลือดกรุ๊ปบี มีทูการ์ด
แล้วบัตรประชาชนมีเลขแปด
ใช้ทู บัตรประชาชนมีเลขแปดเธอมีเลขแปดป่ะในบัตร
บีมี
อ่ะในบัตรประชาชนมีเลขแปด มีมีเลขแปดด้วยเหรอคะ มีเลขแปด มีแปดเยอะด้วย ใช้
กรุ๊ปบีหรือเปล่าคะ
กรุ๊ป B หรือเปล่าคะกรุ๊ป B มีเลขแปด
มีทูการ์ด
มี True Card ด้วย
ด้วย
เมื่อกี้ออกมาแล้วรอบหนึ่ง โชคดีจริงๆเอามีสองคน เป่าเป่ายิงฉุบได้ไหมคะ มือถือใช้เบอร์ทรูหรือเปล่าคะ อ้าวได้แล้ว แต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงเชิญขึ้นเวทีค่ะ
ในที่สุด
มีเงื่อนไขนิดนึงจริงๆ อันนี้เพราะว่าเนื่องจากเธอเนี่ยช่วยเขาตอบคำถาม
อ่ะ
ขอเชิญตรงกลางค่ะ ขอเชิญตรงกลางค่ะเธอมายืนข้างๆ เดี๋ยวเธอจะมายืนข้าง
มีแฟนคลับมาด้วยนะเนี่ย
ฉันต้องร้องเพลงด้วย
ฮะ
ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง ของน้องไอซ์
ฟิตอินฟิตอินฟิตอิน
ก็จะถือว่าไมเคิลไมเคิลแจ็คสันเนี่ยกับเธอเป็นคนเดียวกันเลย โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เอาอีกสองคนเข้ามาใกล้ๆเร็วๆ
ครับ
อ่ะแล้วเราก็ยังมีกิจกรรมดีๆอย่างที่พูดไปตอนแรกว่าถ้าเกิดใครที่เป็นลูกค้าทรูนะคะ สามารถไปลงทะเบียนรับ gift voucher ที่ เอ ทู แซด ได้ จริงๆ เธอสามคนก็ได้ ไปลงทะเบียนรับ gift voucher ได้นะคะ ห้าสิบท่านแรก แล้วก็ที่สำคัญใครที่พก True Card มาวันนี้อย่าลืมไปลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษแล้วก็บัตรกำนัลที่เรียกว่าพิเศษมากๆฉันรู้ว่าเธอคิดว่าแล้วบัตรผู้ใหญ่ บัตรกำนัลผู้ใหญ่
ครับ
ก็เอาไปเล่นแล้วไป ไป อย่าลืมไปรับสิทธิพิเศษที่บูทูยูนะคะ แล้วก็ยังมีอีก ใครที่ชอบดูหนังสามารถไปที่โรงหนังเมเจอร์นะคะ แล้วก็ใช้สิทธิลูกค้าทรูดูหนังลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าติ๊งต่างอยากจะพาน้องๆ น้องๆ ไปเลี้ยงหนังราคาประหยัดก็ใช้สิทธิ์ทรูจ่ายแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงได้สามคนเหมือนกับซื้อบัตรใบเดียว ดีป่ะ
ดี ดีมาก
อ่านอกจากนี้นะคะยังสามารถใช้ True Card เนี่ยเป็นส่วนลดกับรีสอร์ททั่วประเทศไทย
ดีมาก
ยังมีร้านเสื้อผ้าร้านอาหาร เพราะว่าวันนี้เราเป็นอิ่มช็อปเพลินกับทรูไปอิ่มที่ร้านไหนก็มีสิทธิพิเศษ ไปช็อปที่ร้านไหนก็มีสิทธิพิเศษ แล้วก็มีมากถึง หกพัน สาขาที่ร่วมรายการกับเรา
ดีมาก
เออยืมยืมนิ้วแบบทั้งหมู่บ้านหรือทั้งตระกูลเธอหรือทั้งจังหวัดมานับก็นับไม่หมดนะจริงๆนับหลักเนี่ยเราสี่คนรวมกันก็นับเกินอ่ะ
ดีมาก
พูดเป็นประโยคเดียว คือคือพอตอบมาคำเดียวฉันเลยไม่รู้ว่าฉันจะพูดอะไรต่อนึกออกปะ ไม่ต้องเข้ามาใกล้เดี๋ยวฉันโดนแฟนคลับตี จริงๆแฟนคลับข้างหน้าเห็นไหมนั่งนั่งไฟลุกแล้วแล้วก็แบบ เจ๊เสื้อส้มนี่กันลงจากเวทีกันโดนแน่ๆอ่ะเดี๋ยวเราขอเสียงกันอีกทีขอเสียงแฟนคลับน้องๆทั้งสามคนอีกทีได้ไหมคะ เออ อ่ะเดี๋ยวให้ แอมพากันพากัน คือบอกบอกให้ฉันนี่คือเป็นการทำแบบตรงกันข้ามกับสิ่งที่ฉันพูดทุกอย่างสามคนมีอะไรคนมีผลงานอะไรจะฝากคนอื่นๆที่ที่ไม่ใช่คนที่ถือป้ายนี่ไหมถือป้ายที่คงไม่ต้องฝากแล้วล่ะตามมาทุกลมหายใจ นะมีผลงานอะไรจะฝากไหมคะทีละคน
ฝากอกฝากใจไว้ด้วยนะครับผม อ่า ฝากติดตามผลงานด้วยนะฮะก็ อย่าเพิ่ง say no นะครับผมยังฟังกันได้นะฮะก็ ฟังกันได้เรื่อยๆรอซิงเกิลใหม่แล้วกันโอเคไหม ครับผมแล้วก็
แฟนเพจ Instagram
อ่าเป็นแฟนเพจ Instagram Twitter นะครับผมก็ใช้ชื่อเดียวนะฮะ Bright Idol underscore เอ เอฟ เก้า ครับผมแล้วก็ ละครเวทีอะไรอย่างนี้ก็ต้นปีหน้าก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมละครเวทีสุนทราภรณ์นะฮะเหมาะกับทุกช่วงอายุอ่าใครสนใจก็ดูได้นะ
ทุกทุก จะพูดแบบนี้หมายถึง
มันเป็นในๆครับเขาก็รู้กันอยู่
หมายถึงว่าไปดูได้ทั้งครอบครัวความอบอุ่น
อ่าดูได้หมดดูได้หมด
ทำไมเวลายิ่งพูดยิ่งถอยหลังและอันนี้ยาดมใครทำตกไว้
ของใครอ่ะ
เห็นอยู่บนเวทีครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ของเด็กๆใช่ไหมอ่ะ หมดอย่าง
หมดแล้วฮะ
หมดแล้วไม่ต้องถอยลงมาสิเดินขึ้นหน้าสิจ้าเราจะคุยกับคนดูอ่ะของน้องโซ่
ครับก็ฝากเพลงด้วยนะครับซิงเกิลแรก
ไม่ต้องแอนดิ
เธอ เธอ เธอน่า love น่ารักนะครับ แล้วก็ Twitter Instagram ก็ใช้ชื่อ S O S A underscore F เก้า นะครับผม
เป็นญาติกับปั๊มน้ำมันเปล่า
อะไรนะครับ
เธอเป็นญาติกับปั๊มน้ำมันหรือเปล่า
เปล่าครับ
ไม่ไม่เกี่ยวไม่ได้เติมน้ำมันฟรีเอสโซซา
ครับ แล้วก็ฝากละครเวทีครับฟ้าวุ่นครับเร็วๆนี้ครับกันยา ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่าก็เป็นของน้องโซ่ก่อนแล้วค่อยเป็นน้องไบรท์ตามมาทีหลังใช่ไหมละครเวที
ใช่ครับ
อ่า
ครับผม
แล้วของน้องไอซ์ผู้หญิงคนเดียวเออฉันก็เป็นผู้หญิงไป
ค่ะ ก็ฝากนะคะซิงเกิลค่ะเพลงหลอมละลายค่ะ แล้วก็ ละครนะคะ ตอนนี้ก็คุณชายจุฑาเทพ เล่น เล่นเป็น ต้นไม้
เล่นเป็นย่าอ่อนจ้ะมีคนตะโกนขึ้นมา
ย่าอ่อนเลยเหรอ หน้าอ่อนได้แต่ย่าอ่อนไหม
กล้าหน้าอ่อน ไม่มีไม่มีเมื่อกี้ไม่มีอะไรพี่ก็ว่าพูดกันไม่รู้
โอเคค่ะก็หลอมละลายนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ละครนะคะไม่มีนะคะละครเวทีไม่มีเหมือนกันนะคะฝากด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
แฟนเพจแฟนเพจชื่อแฟนเพจเฟซบุ๊กทวิตเตอร์อินสตาแกรมฝากให้หมด
แฟน แฟนเพจนะคะก็ ice เอ เก้า นะคะแล้วก็ Twitter i underscore เอ เก้า ค่ะ Instagram ก็ i c e z a เก้า ค่ะ
ค่ะเนย เอ เอฟ เก้า นะคะ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่เออสำหรับของเนยนะจริงๆแอบฝากนิดนึงเป็นทีเจอยู่ True Life ที วี นะคะถ้าเกิดวันนี้ใครกลับบ้านไปก็ไปเปิดดูได้รายการสดนะคะทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่ม Variety Login True Life ที วี ช่อง หกสิบเก้า ก็จะมีไปสัมภาษณ์น้องๆเหมือนกัน ไม่มีใครฟังแล้วล่ะพยายามแบบเรียกน้องๆถ่ายรูป ขอบคุณค่ะจริงๆการแบ่งชนชั้นมันคือสิ่งนี้นี่เองฉันรู้ละเอาล่ะสำหรับใครที่รอช่วงเวลาสำหรับการ meet and greet กับน้องๆอ่าฟังฟังไม่ฟังไป อ่าใครที่อยาก meet and greet กับน้องๆไปได้ที่ไหน
ไปได้ที่ไหนไหม อืม
เดี๋ยวเราจะตามกันไปตรงนู้นนะคะไม่
ครับผม
พี่จะถือว่าเธอสองคนยังไม่ตื่นนะฉันจะคุยกับไอซ์คนเดียวแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราจะตามกันไป meet and greet ตรงนู้นตรง
อ่า
ใช่ครับตรงนั้นทู
ทรูวิชั่นนะคะ
Vision ahead ครับผม
ข้างล่างพร้อมไหมคะ
พร้อมยังฮะ
อ่าพร้อมแล้วคนดูพร้อมไหมคะ
พร้อมยัง
นี่เหมือนแบบเก้าอี้โรงหนังนะฉันจะหมุน กระโปรงเปิดหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามไปเจอกับไรไอโซที่บูธทรูวิชั่นได้เลยค่ะ
ค่ะ
Yeah.
ขอบคุณค่ะ